เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับโยกิแบบัตนะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็จะลง rank ไปแพทินัม2นะครับกับ Jinx นะครับผมเป็น skin ระดับสูงสุดนะครับนั่นก็คือ Star Guardian Jinx นั่นเองนะครับประมาณ 1,200 Wild Core เลยนะครับผมก็ถือว่าเป็น skin ที่ราคาสูงมากๆนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยไปดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเติมเงินเกม LOL ไปแบบคุ้มๆนะครับผมแนะนำนะครับให้เติมกับ Codashop นะครับเพราะว่า Codashop เนี่ยเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับที่ได้สิทธิ์อย่างเป็นทางการจาก Riot โดยตรงในการเติมเงินอย่างถูกต้องนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยปลอดภัยแน่นอน 100% แล้วก็ถูกมากๆนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยกรอก Riot ID นะครับผมสามารถดูได้ที่โปรไฟล์ในเกมของเพื่อนๆนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้ username หรือ password เลยนะครับเพียงแค่เพื่อนๆกรอก Riot ID ตามด้วย hashtag นะครับผมแล้วก็กรอกให้เรียบร้อยปุ๊บสามารถเลือกจำนวน Wild Core ที่เราอยากจะเติมนะครับไม่ว่าจะเป็น 540 Wild Core ไปจนถึง 10,000 กว่า Wild Core ก็มีนะครับผมแล้วก็ราคาเนี่ยถูกมากๆนะครับแถม Codashop เนี่ยทุกเดือนนะครับเขาจะมีโปรโมชั่นในการชำระเงินให้เราบอกว่าเราจ่ายเงินถูกลงด้วยนะครับแล้วก็มีหลายช่องทางในการเติมเงินมากๆนะครับแบบเยอะมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น AIS dtac True Move บัตร Visa หรือว่า 7-Eleven AirPay Line Pay Dolphin มีเยอะมากๆนะครับผมหรือว่าทุกธนาคารนะครับก็สามารถเติมได้กับ Codashop นะครับผมก็เพื่อนๆนะครับแนะนำเลยนะครับว่าใครอยากเติมเกม LOL Wild Rift เนี่ยแนะนำว่าให้เติมกับ Codashop นะครับผมเพราะว่ามันถูกมากๆนะครับแล้วก็มีโปรโมชั่นทุกเดือนเลยนะครับ
You are on the mirrored side of the map.
มาแล้วนะ ครับนี่ก็เซต
The lanes are swapped.
item วันนี้เนี่ยผม จะออกเป็นของ
Welcome to Wild Rift.
ตีเร็ว 2 ชิ้นแรกนะครับนั่นก็คือ Ruined King แล้วก็เป็นธนูตีกระจายนะครับ
Let's get this sparkle party started.
เอ้ย ออกจากฐานแบบลอยอย่างเท่ครับผม <laughs> สมแล้วที่เป็น skin ระดับสูงสุดโอ้โหอย่างสวยเลยครับนี่สวยมาก
Minions have spawned.
I'm just getting warmed up.
ถ้าว้าเป็นแบบนี้โอ้โหได้อยู่นะถือว่าเอาจริงเนี่ยผมรู้สึกว่า Wild Rift เนี่ย
Part of being a Star Guardian.
skin แต่ละ skin นี่คือโคตรสวยนะ
Hurt your feelings.
มีการแบบว่าเปลี่ยนเสียงเอฟเฟกต์ทุกอย่างนี่โอ้โหยิงดาวออกไปครับผมมาดิครับก็ช่วงแรกๆฟาร์มไปก่อนนะครับผมไม่ก็รอบิดแคร็กเราดึงโดนนะครับตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับผมถ้าบิดแคร็กดึงโดนเราก็วางท่า3นะครับเป็นกับดักระเบิด stun นะ
Is it shooting? I love shooting.
ลูลูนี่ช่วงนี้มาแรงแซงทางโค้งมากกับไคสะนะครับเอาดิเอาดึงโดนก็วางแล้วครับ
Enemy slain.
เอาแตกโอ้โห support ได้ kill
Ally slain.
ไล่ยิงไม่ได้ไม่ไหวครับ creep เรายังไม่มีนะครับผมสวยอยู่ครับได้มา1 kill อย่างรวดเร็ว
Oh no! Don't make me break the guardian code.
โอลาฟมันอยู่บนนะครับ
Middle turret is under attack.
เอาฝั่งเรา AFK โอฟิตโอ้โหฟิตออกเกมครับผมบอกเลยว่า
Be ruthless, but
เอาจริงเกม Wild Rift เนี่ยแค่ 5-5 นี่ก็ตึงมากๆแล้วนะครับผมคือเอาสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเกมเนี่ย4-5เนี่ยมันเฮ้ยเอาเฮ้ย เอาสวยสวยดิครับไล่ยิงโอ้ไม่ไหวว่ะผมรู้สึกว่าโอลาฟมันอยู่บนนะครับอันตราย
You have slain an enemy.
คือเกมนี้4-5เนี่ยโอกาสชนะเนี่ยมันน้อยมากๆนะครับ คือยังไงมันก็ต้อง5-5นะเกมนี้นะครับผม เพราะว่าแต่ละตัวละครอะไรมันแบกไม่ได้นะครับ
Middle turret is under attack.
ผมไม่กล้าบู๊มากนะโอลาฟมันหายนะครับผมเราก็รอกลางกลับมาก่อน
Ally slain.
ไอฟิตมันมาแล้วนะครับ ไม่รู้ว่านั่นบอทหรือคนนะ เฮ้ยบิ๊กแคร็กโอ้ยแฟดต่อย ยังไงอะโถเว้ยมันดึงกลับครับ อันติปุ๊บมังกรชีวนาถกระโดดใส่โอ้โหมันมีฮิวอ่ะได้อยู่เพื่อน เกือบตายคู่เพื่อน
Hate to be ruthless, but
โอเคตอนนี้เรา
no, I don't.
แอสซิสไป2นะครับ ตรงนี้ฟาร์มไปก่อนเนาะ ไคสะ
Middle turret is under attack.
โดนด้วยครับผมวางระเบิดระเบิดสั้นไปนิด เอาเฮ้ย หนีแล้วเพื่อนต้องไปคนตายคนนึงละบิ๊กแคร็ก
Ally slain. The dragon has spawned.
นายรับกรรมแทนเราแล้วกัน
In the universe, one bullet at a time. What's next? Is it shooting?
โอเคดูเหมือนว่าป่าเราจะมาเอามังกรนะครับ ฟิตเราน่าจะมาแล้วแหละเพราะว่าไม่น่าจะใช่บอทแล้วนะครับ เฮ้ย มังกรไหมมังกรไหมเพื่อนมังกรก่อนมังกรก่อน เอาไคซาแฟดมาอย่างนี้ต้องโดนยิง ไม่โดนหรอวะเมื่อกี้เรายิงท่าสองไม่โดนอันระเบิดอันตีอัดหน้าไปหนึ่งทีอุ้ยจังหวะชุลมุนจังหวะนี้ไม่ไหวแล้วโอลาฟตายโอลาฟแม่งรอดเฉยเลยมีแฟด
Ally slain.
เฮ้ยโอ้โห knn แม่งโคตรแรงครับ
Enemy double kill. You have been slain.
เฮ้ย ผมรู้สึกว่า knn มันแรงเกินไปนะเมื่อกี้เอาจริงมันปา ดาวกระจายใส่ผมแล้วมันก็กดท่าช็อตใส่ผมนี่คือผม หายไปเยอะมากเลยนะ
Bottom turret is under attack. Ally slain.
ชิวาน่าก็ไม่รอดครับผม
Ace. The enemy team has slain the Rift Herald.
โอ้โหมันได้ ลิฟฮอลล์ด้วยครับตอนนี้นี่รู้สึกว่าเกมจะเริ่มหยาบๆนะครับผม
Enemy slain.
เดี๋ยวผมจะไคสะอยู่ กลางผม
Middle turret is under attack.
เล่นบนได้เลยนะอย่างนี้นะครับ ไคสะกลางนะครับผม
Double kill. Enemy slain.
มา หายไปข้อนึงแล้วครับ
First turret destroyed.
ครึ่งหลอดที่เพื่อนครึ่งหลอดแล้ว ลูลูมายังไง ลูลูเสกผมว่ะเอาไหมล่ะลูลูเองเป็นแค่ support เองเป็นแค่ support ครับ เดี๋ยวมันต้องเก็บเลือดยิงเลือดเราก็ยิงอัดไปหนึ่งทีเอาบิ๊กแคร็กต่อยไคสาได้มานี่ยิงยิงยิง ไคสาเองจะไปไหนครับบอก ulti อัดหน้า
Slain an enemy.
โอ้โหลูลูมันมี ulti ว่ะเพิ่มเลือดเฉยเลย เฮ้ยคือตอนนี้นี่บน map ไอ้ฟิตเรามัน AFK แล้วครับ มาป้อมบนก่อนเพื่อนมา
Enemy turret destroyed.
อ้าวแล้วไงโอลาฟมาอีกโอ้โห
Danger. Ally slain.
โอ้โหผมว่าผมแตกด้วยครับ แตกแน่นอนครับผมแตก
Enemy double kill.
โอเคผมได้ นาฬิกาทรายมาแล้วนะครับซอนย่า
You have been slain.
แต่คือโอ้โหไอฟิตเอ้ย AFK ด้วยครับงานหยาบอยู่แล้วอ่ะโอ้โห ผมไม่รู้ว่าไอฟิตมันบอทมาเล่นหรือว่าคนเล่นนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นว่าเชื่อมโยงกลับมานะครับ
The dragon has spawned.
ตรงกลางบวกกันแล้วว่ะดาเลียสเราดักอยู่นี่ เฮ้ยโอลาฟ ulti มันแฟดมาผมต้องเพน นี่เราผม มีกดโล่ก่อนครับผม เอาเอ็งเสีย ulti เคนเนนจ่าย ulti แล้วครับโอลาฟจ่าย ulti เคนเนนจ่าย ulti
Killing spree.
สวยเพื่อน ผมไหล
Shut down.
ยิงยิง ยิงยิง
Double kill. Double kill.
โอ้โหต้องขอบคุณดาเลียสเลยครับเมื่อกี้ดาเลียสสับคินเนนปุ๊บผมไหลเลยเพราะว่าผมได้
Triple kill. Unstoppable.
assist มา
You have slain an enemy.
<laughs>
8.
โอ้สวยจัดครับผม คือจริงเนี่ยถ้าสมมติว่าได้ assist ปุ๊บเนี่ยก็ คือจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ตีเร็วขึ้นด้วยนะครับ
Enemy turret destroyed.
หรือว่าได้ฆ่าหรือว่าได้ assist ก็โอเคแล้วนะครับผมเมื่อกี้เนี่ยพอดาเลียสสับ knn ตายเนี่ยมันก็เลยกลายเป็น ว่าผมเนี่ย
Enemy turret destroyed.
ได้พลังส่วนของตีเร็ววิ่งเร็วมานะครับ จบบ้านไม่ได้นะมันเกิดมาแล้วนะครับ
Retreat.
knn ไม่น่าจะมี ulti นะเพราะว่าเขาเพิ่งจ่าย ulti ไปนะครับ
Retreat.
มาเด ผมถอยก่อนแล้วกันเพื่อน ผมถอยก่อนแล้วกัน
Turret lost.
มาครับผมก็ กลับบ้านอยากซื้อดาบคีจังเลยอะ เดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวผมกลับบ้านซื้อดาบคีดีกว่านะครับ มันอยู่ตรงกลางหมดเลยว่ะ
Obligated.
เฮ้ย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  จะมาเหรอเพื่อนจะเอาเหรอครับมังกรไม่ได้นะจังหวะนี้ไคสะมันอยู่บนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไคสะ carry มันอยู่บนครับโอ้โห knn ตัวทองโอลาฟมาแตก
Enemy slain.
ไอ้กาการ์ดแม่งผลักเราออกเฉย มา เพื่อนเราท่าสองให้ไม่โดน <laughs> ชิวาน่า ถอยมาก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเรายิงท่าสอง slow ให้ เอาโดนกาการ์ดครับผมสวยจัดเอาดึงมาเพื่อนสวย
Ally slain. Bottom turret is under attack.
โอ้โห ยิงอะโถตัวทองยังไม่เสร็จแตกหนึ่ง
Dominating.
ยิงยิง ยิงมาแล้วพลังของการตีเร็ว
You are on spree.
แบบ จริง Star Guardian
Bottom turret is under attack. Godlike.
โอ้จะมี ulti อีก
Triple kill.
โอ้โห
Bottom turret is under attack.
ผมได้แค่ตัวเดียวเองเพื่อนๆ <laughs> เพราะเรายิงรัวอยู่นะแต่เรา ไม่ได้ฆ่านะครับผมไอ้ดาเลียนมันกระโดดสับหมดเลย
Your team has slain the dragon.
ได้อยู่ครับได้อยู่เดี๋ยวผมกลับบ้านซื้อของก่อนนะครับ
Turret lost.
เดี๋ยวจะออกเป็นดาบคีแล้วก็เป็นปืนนะครับผมปืนที่ทำให้เราตีไกลขึ้นนะครับ ช่วงนี้ฟาร์มเร็วขึ้นเยอะเลยตั้งแต่ ได้ดาบคีมานี่คือ ฟาร์มเร็วขึ้นเยอะนะครับ ผมว่าจังหวะนี้เราเอาบาลอนได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยใครสะ โดนไปหนึ่งทีเจ็บอยู่เจ็บอยู่ครับ เฮ้ยปิดไคสะได้นะชิวาน่ามันปิด มันไปยังวะ มันไปแล้วนะครับผม เอาดึงกาการ์ดมาได้ เรา ulti อัดไปหนึ่งโอ้โหไม่ตายว่ะ เดี๋ยวผมมีท่าสองยิง เอาดีท่าสองผมยังแม่นอยู่ โอเคครับ6 kill แล้วนะครับ นี่ไงท่า2เราเริ่มแรงนะโอ้โหบีแคร็กอีกนิดนึงเพื่อน ถ้าโดนเมื่อกี้มันน่าจะตายแล้วลูลูนะครับ ผมว่า
Attack Baron.
ฝั่งเราไปเอาบารอนได้นะ ครับ
The universe, one bullet at
ผมว่าผมไปเอาบารอนก่อนดีกว่านะครับผมตอนนี้จำเป็นนะครับ
On my way.
คือเกมนี้เนี่ยไอเรื่อง buff มังกรกับ buff บารอนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันดีเกินไปนะครับผม พูดกันตรงๆเลยนะ คือแบบ พอ buff บารอนได้ปุ๊บเนี่ย creep มันเก่งเกินอ่ะผม รู้สึกได้นะครับอยากแบบเอาตรงๆก็อ
Your team has slain Baron Nashor.
ยากให้มันปรับมานะเพราะว่า
Winning combo.
คือแบบ มันเก่งเกินไปจริงๆสำหรับ minion ที่แบบว่าได้ buff บารอนด้วยนะครับ อึดเกินอ่ะตีแรงด้วย โอ้โหลูลูตายเลยว่ะไม่ได้เล่นเลยครับ
Enemy slain.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมรอไถป้อมกลางดีกว่านะครับ มีใครไหมไม่มีใครหลุดเลยครับมาไถป้อมกลางก่อนเพื่อน สวย
Enemy turret destroyed.
ขึ้นกลางไม่ได้ว่ะ
Useless, but
<laughs> มันกันดีเหลือเกินปักขวาตรงนี้เอาเดโอ้โหบีแคร็กยังดึงไม่โดนอีกแล้ว <laughs> ถ้าดึงโดนนี่จะสวยมากนะครับผมบอกเลย โอเคอย่างน้อยเราก็ยังเห็น vision บนฐานมันนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผม ปักหวาดไว้ตรงนั้นนะ
Enemy turret destroyed.
ตรงนี้น่าจะขึ้นบ้านได้แล้วล่ะ knn มี ulti แน่เลยว่ะ
Enemy turret destroyed.
ต้องรอครับต้องรอ ดาเลียสเราเข้าไปแล้วว่ะ ดาเลียสดาเลียสใจเย็นใจเย็นดาเลียส ฟิตเราเข้าแล้วครับ knn อ้าวมันเสีย ulti แล้วนะสวยอยู่ครับมันเสียตัวทองแล้วด้วย ยิงจังหวะด้านนอกโอ้ยผม mana หมดว่ะ <laughs> ต้องใส่อาศัยการยิงสด
Ally slain.
แตกหนึ่ง
Legendary.
ยิงยิงไม่แตกแฟต
Ally slain.
กลับมาก่อนเพื่อนเราลึกไปสวยครับได้มา1
Shut down.
kill
You are unstoppable.
ต้องตายแล้วว่าไคซาไม่ตายอีกแล้วครับผม เดี๋ยวเฮ้ยผมตีบ้านได้บอกว่า
This end.
เราไม่มี mana ด้วยครับไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ยโอ้โหตอนนี้คือมีแค่กดเกราะนะครับไม่ได้ว่ะผมว่าต้องเล่นป้อมล่างต่อนะครับเอ้า ชนะเฉย <laughs> creep ตีบ้านแตกครับผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือ creep มันตีบ้านแรงมากนะครับเวลาที่แบบว่า
Victory!
creep ไม่ได้ buff บารอนอะไรประมาณนี้นะ นี่ขึ้นแพลตินัม2อย่างเท่ๆนะครับผมอ่ะ นี่ถือว่าเป็น skin ที่สวยดีนะครับสำหรับ Star Guardian Jinx นะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่แบบผมรู้สึกว่า skin นี้คุ้มนะแล้วก็ราคาไม่ค่อยจะแพงด้วยนะครับถ้าเทียบกับอีกจักรวาลหนึ่งนะครับผมอ่ะยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมดาเลสเกมนี้15 kill ว่ะ แน่แต่เอาจริงๆมันก็ดาเลสสับแรงไงนะครับผมการปิด score kill มันก็ปิดง่ายนะครับยังไงก็เจอกันและกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ